โหโจ๊ะโจ๊ะ บุคคลในตำนานกลับมาอีกแล้ว เมื่อไหร่จะอัปเดตวะ ฮัลโหล
เดี๋ยวก็อัพ
ช้า
ของดีมันต้องใช้เวลา
<laughs>
หึ
สภาพ
อยากได้ผัวมีกล้าม
ได้ยินเสียงเลย
เอา
ดาวดาวเออเดี๋ยวรีบจบเกมมา
เดี๋ยว โอ้ชิต
เย้ดาว confirm kill
The suspect has expired.
ล็อกประตูนี้
ล็อก ประตูนี้ล็อก ประตูนั้นล็อก
อืม
ไม่ดาวไม่ดาว
อืม
เข้ามา
อืมอย่างไรวะ
ใช้ ยังไม่จบเลย เฮ้ย ไปขวาไปขวา
เฮ้ย มันอยู่นี่มันล็อกตัวประกันวะน่ะ มันล็อกตัวประกัน ตรงนั้นน่ะน่ะน่ะซ้าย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  เออ โคตรแม่น
โอ้โห
The suspect.
คือเคลียร์ เอ้ย เกือบ
ตัวประกันรอด
ปิดภารกิจ
Stay quiet.